ครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีกับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับวันนี้ อยู่กับผมนะครับขวัญชัยซาวด์นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ดูนะครับใน คอมเมนต์นะครับแล้วก็ message ด้วยนะครับคือว่า ท่าน น่าจะเป็นท่าน วิชาญนะครับวิชาญน่าจะเป็นท่านวิชาญชิชานนท์นะ คือท่าน สงสัยนะครับสงสัยว่าโปรแกรมเวียนนานะครับเดี๋ยวผมเปิดขึ้นมานะครับ โปรแกรมเวียนนาตัวนี้นะฮะ คือ ลักษณะของเขานะฮะลักษณะของเขาคือ เขา ช่วยให้เราในการทำ sound font นะครับ ช่วยเราให้เราในการทำ sound font ทีนี้ FC นะครับ FC หลายท่านจะมีคำถามว่าอ้าวอาจารย์ แล้ว ผม จะใช้มันยังไงปุ่ม option อะไรต่างๆมันใช้งานยังไงรวมถึงท่าน วิชาญนะครับวิชาญชิชานนท์นะครับก็วันนี้ก็จะมาบอกกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเอา sound font เข้ามาสักตัวของตัวอย่างของผมนี่แหละ แบบนี้นะฮะแบบนี้เร็วๆพลิกนี้แบบนี้นี่นะ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือว่า ในแถบข้างบนเนี่ยแถบข้างบนนะครับ ยกเป็นแถบดีกว่านะครับมันไม่เหมือนกันนะครับแถบข้างบนนี่คือเป็น ตัวนี้ก็จะเป็น พวกกำหนดคีย์ของเขานะครับกำหนดคีย์ แล้วก็กำหนด key range ของเขานะครับว่าจะให้ เขาเล่นไปถึงห้องที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเสียงฮะที่เขากำหนดไว้นะฮะ เป็นเสียงนะครับผมก็ได้ ปรับแต่ง balance เสียงไปแล้วนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น root key root key คือช่องนี้น่าจะใช้กับ ส่วนมากจะใช้กับพวก เครื่องตีมั่งฮะกับกลองอะไรพวกนี้มั่งนะฮะ แล้วก็โซนนะครับด้านล่างนี้ผมอ่านเป็นโซนดีกว่าด้านบนแนะนำให้เป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ด้านล่างนะฮะ ตรงนี้นะครับตรงสีเหลืองๆนี่ฮะสีเหลือง 3-4 ช่องเนี่ยเรียกว่าอะไรนะ เป็นการจูนครับ สมมติถ้าเราใส่ root key ตรงนี้เสร็จนะฮะนี่เป็นการจูน นะเป็นการจูน การจูนยังไงนะฮะคือ สมมติว่าเสียง มันสูงเกินไปนะครับเราสามารถมาใส่กำหนดห้องเขาได้นะครับจูนก็จะให้ เสียงนี้ต่ำหรือสูงนะฮะมาจูนตัวนี้นะฮะ มาจูนลงนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรนะครับตัวนี้เป็นในการปรับแต่ง เขาเรียกว่าปรับแต่งประมาณนี้ฮะ ปรับแต่ง เป็นเฟสเสียงของเขานะฮะ ตรงนี้นะฮะ เฟสเสียงเขาตัวนี้เป็นปรับค่า volume ของ delay ครับ delay พวก ตรงนี้ก็จะเป็น release นะครับ delay หางเสียงพวก โฮนะครับพวกโฮคืออะไรนะครับพวกโฮนี่คืออะไร hold attack delay นะครับ delay ก็เหมือน echo แล้วนะครับ จะให้มันค้างไว้เท่าไหร่ให้มันสะท้อนเท่าไหร่นะฮะ attack นี่ก็เหมือนคอมเพรสเซอร์นะฮะ มานี่ที่ปรับกันนะฮะ ก็ FC ทุกท่านก็ลองนำไปปรับไปใช้ดูนะครับอันนี้ผมมาแนะนำบอกให้นะครับแต่ว่า คันจะปรับมันจะใช้เวลานานนะครับคลิปจะยาวนะครับก็นำไปปรับใช้กันดูครับ ลองไปปรับดูนะครับจะเห็นความแตกต่างนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับถัดมาตัวด้านล่างตัวนี้นะครับตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่า เป็นโหมดครับโหมดตัวนี้สมมติว่า เราปรับความดังตัวนี้โหมดนี้เราจะให้ delay ตัวเนี้ย <coughs> โทษทีนะฮะ สมมติเราปรับความดังตรงนี้เสร็จนะฮะเราจะให้มาตรงโหมดตัวนี้โหมดตัวนี้โหมดเท่าไหร่นะครับโหมดค่าไว้เท่าไหร่นะครับสมมติเราโหมดค่าไว้200นะครับ200เวลามามันก็จะมา200แล้วเราจะให้เขาดังเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ มันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ข้างล่าง release เนี่ยเหมือนกันนะครับ release หางเสียง สมมติเราตั้งโหมดไว้เท่านี้นะครับ โหมดไว้เท่านี้โหมดไว้เท่านี้หรือเอาน้ำหนักไว้เท่านี้เนี่ย หรือมาตั้งความดังตรงนี้ใหม่ นะครับ ตั้งความดังตรงนี้ใหม่ คือไม่ต้องงงนะครับแถวนี้ไม่ต้องงงนะครับเขาจะมีเป็น choice เป็นสีไว้ให้เลือกนะ volume คือเสียงครับโหมดคือตัวกำกับไว้นะครับว่าจะให้โหมดเท่าไหร่นะครับ ให้โหมดเขาเท่าไหร่ ทีนี้ก็คงไม่งงนะครับคงหายสงสัยกันแล้วนะครับว่า เขาทำกันยังไงนะครับ เหมือนกันครับนี่ครับ delay attack นะครับ hold นะครับพวก sustain อะไรพวกนี้ release นะครับ เหมือนกันครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ ต่างที่ว่าต่างที่ค่าเราใส่นะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นความดังตรงนี้ก็เป็นค่าโหมดของเขานะครับ แค่นั้นนะครับไม่ต้องงงกันนะครับ ส่วนมาแถบสีเหลืองๆตัวนี้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นจูนคีย์ของเขาจูนคีย์ของเขานะครับ ว่าจะให้คีย์ของเขาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่ต้องงงแล้วครับแต่มาตรงนี้เนี่ย คำว่า dB ตรงนี้เนี่ยนี่เป็นปรับความดังของเสียงเขาครับ นี่ฮะ ก็ คงจะหายงงหายสงสัยกันแล้วนะครับว่า เขาใช้กันยังไงนะครับแล้วก็ ส่วนด้านบนครับ <coughs> โทษทีนะฮะ ส่วนด้านบน ก็จะเป็นเปิดไฟล์นะครับ เปิดไฟล์เวลาเราไปเอาไฟล์ ที่เราจะทำเป็น SF2 นะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมาครับ เปิดไฟล์ XAMPP นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น new นะครับ เวลาเราสร้าง sound font สมมติแบบนี้นะฮะ เราสร้าง sound font นี่ เราคลิกไปนะครับ เราคลิกไป แล้ว เราจะเอา XAMPP มาตรงไหน จะเปิดตรงนี้ก็ได้ครับ ก็ไม่ว่ากัน หรือจะมาเปิดตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมแนะนำส่วนมากอะผมให้มาเปิดตรงนี้คำว่า new XAMPP เนี่ย ท่านจะไปเอา XAMPP เสียงที่ท่าน XAMPP มานะครับ หรือว่า สมมติว่าผมแจก XAMPP เสียงให้นะครับ ท่านเอา XAMPP เสียงเนี่ยนะครับ มาใส่นะครับ เอา XAMPP เสียงมาใส่ พอใส่เสร็จก็ สมมติใส่ XAMPP เสียงนี่เสร็จใช่ไหมฮะ แล้วก็มา choice ที่ 2 ก็คือ instrument นะ new instrument ขึ้นมานะครับ เขาก็จะขึ้นมาแล้วใส่ชื่อนะครับพอเราสมมติชุดกลองครับ ใส่กลองอย่างนี้แล้วมาติ๊กถูกข้างล่างเสร็จแล้วโอเคไปนะครับ เขาก็จะมาอยู่ choice ที่ 2 เป็น instrument นะครับ เป็น instrument ที่เราจะปรับกันนะครับ ก็ การปรับยังไงก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ครับ เพราะว่า ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ พอเราปรับแต่งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้มา new preset ตรงนี้นะครับ new preset ตัวนี้เนี่ย ให้ใส่ชื่อกำกับไปว่าเราทำดนตรีอะไรชิ้นดนตรีอะไรครับ เสร็จแล้วมาติ๊กตรงนี้ ติ๊กถูกสองครั้งมันจะ กำหนดว่าเราจะสร้างเป็น sound font นะแบบนี้นะครับ แล้วก็คำว่า bank ตรงนี้ ให้มาใส่เป็นชุดกลองก็เป็น 128 นะฮะ แต่ว่าถ้าชุดดนตรีอย่ามาใส่ข้างหน้านี้นะฮะ ชุดดนตรีอย่ามาใส่ ให้มาใส่ตรง preset ของเขานะครับ ก็ แค่นี้นะฮะ แล้วก็คำว่า copy preset คืออะไร copy preset ก็คือเป็นการ copy XAMPP เสียง สมมติว่าเราได้แบบนี้นะครับ เราได้แบบนี้นะครับ เราจะเอา XAMPP เสียงของเขาเนี่ย สมมติว่าเราจะ copy preset นะครับ preset สมมติว่า preset ของผมแบบนี้นะฮะ ผมต้องการเอาเปียโน preset เปียโนตัวนี้ ผมก็ copy preset ตัวนี้ไปใส่ เขาเรียกว่ายำซาวนะครับยำ sound font เอาไปใส่อีกซาวหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ XAMPP เสียง audio XAMPP แบบนี้นะฮะแบบนี้ นี่ฮะ เราอยากได้เสียงตัวนี้เนี่ย เราสามารถมาก๊อป XAMPP ตัวนี้ไปได้นะฮะก๊อป XAMPP ไปนะครับแล้วไปวางได้นะครับก็ลูกเล่นเขาก็มี นะครับ ส่วน Copy ตัวนี้ก็ Copy ธรรมดาครับ Copy ธรรมดา ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็มาตรงไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์ตัวนี้ก็ไว้ new เหมือนกันนะครับ เหมือนกันไม่ new ไว้ save ตัวนี้ save แต่ส่วนมากเวลาเราทำ sound font เสร็จเราจะ save เป็นเรียกเป็น save as นะครับ ว่าเราจะให้เลือก sound font เข้าไปอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คำว่า edit นะครับ edit เนี่ย สมมติว่าเราทำซาวไปนะครับทำซาวไปเราลืมนะครับเราลืมเราใส่ผิดแบบนี้นะเอาเราจะลบยังไงกดแบบนี้กด delete ลบมันก็ไม่ลบนะครับ ให้มาตรงนี้ครับกดสมมติว่าเราจะลบตัวนี้นะครับจะลบตัวโนตัวนี้เบอร์2ครับเรามา ตรงคำว่า edit แล้ว delete นะครับ delete ตัวนี้นะครับเขาก็จะหายไปนะครับ ส่วน คำว่าpurge นะครับมาดูคำว่าน่าจะนะ purge หรือเปล่านะฮะตรงนี้นะ ตรงนี้มีหน้าที่ทำอะไรครับมันเป็นรูปถังขยะเหมือนกันครับ คือ สมมุติว่าเรายำซาวมาเยอะๆนะครับแล้วเรา delete ลบไป delete ลบไปแบบนี้ครับ แล้วไฟล์ขยะของเขาจะไปอยู่อีกไฟล์หนึ่งนะฮะ จะไปอยู่อีกไฟล์หนึ่งแต่เขาไม่ให้เราเห็นนะฮะ เขาอยู่อีกไฟล์หนึ่งอยู่ใกล้กันนะครับแต่ไม่ไกลอยู่ใกล้กัน แต่ว่าทีนี้ไฟล์ขยะมันเยอะครับ แล้วมันจะหน่วงเครื่องเรานะครับเวลาเราไปเล่น SoundFont นะครับ เราก็มากด purge ตัวนี้นะครับ มากดคำว่า ก่อนที่เราจะลบนะฮะมากด reset แล้วมาคำว่า purge น่าจะอ่าน purge นะตัวนี้นะฮะ รูปถังขยะตัวนี้กดไปเลยฮะแล้วเขาจะขึ้นมาว่า SoundFont เรามีขยะไหมนะครับถ้ามีขยะเขาก็ แล้วก็กด เย็ดนะครับเพื่อยืนยันในการลบขยะออกไปนะครับแค่นี้ซาวเราก็อาจจะไม่หน่วงเครื่องไม่หนักเครื่องนะฮะ แล้วก็ คำวิวตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรพวกนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ส่วนนี้เราไม่ได้ใช้ แล้วก็ ถามว่า ใช้งานง่ายไหมก็ ง่ายครับไม่ ยากมากมายแต่เพียงแต่ขอให้เราเข้าใจนะครับขอให้เราเข้าใจ ค่อยๆทำไปนะครับ พี่น้อง FC ท่านไหนที่ยังมือใหม่นะครับก็ ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกลัวนะครับก็ ย้อนเข้าไปดูนะครับคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับเข้าไปดูทำทีละขั้นตอนนะครับอย่ารวบรัดนะครับอย่ากอกลับนะครับ อย่ากอข้ามอย่ากดข้ามนะครับ ให้ ค่อยๆดูไปทีละช็อตทีละช็อตไปนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูหลายๆรอบมันจะได้เข้าใจนะครับ ครับวันนี้ก็มาบอกเทคนิคในการ ใช้ โปรแกรม เวียนนานะครับเวียนนา SoundFont นะครับในการ ใช้ลูกเล่นของเขาใช้ปุ่มต่างๆที่จะทำอะไรประมาณนี้นะครับที่เราจะทำ SoundFont นะครับวันนี้ผม ขวัญชัยซาวด์นะครับต้องขอลา พี่น้อง FC นะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ